สัญลักษณ์ของการเริ่มต้นของประเพณีถือศีลกินผักจังหวัดภูเก็ต จะมีพิธีกรรมเกี่ยวกับความเชื่อ ความศรัทธาที่ขาดไม่ได้ และถือปฏิบัติกันทุกศาลเจ้า นั่นคือพิธียกเสาโกเต้งหรือเสาธงเทวดา ไว้บริเวณหน้าศาลเจ้า ซึ่งอัญเชิญองค์หยกหงสงเต หรือพระอิศวร และกิวฮ้องไตเต เป็นองค์ประธานงานประเพณีถือศีลกินผัก มาเป็นประธานในพิธี พร้อมทั้งอัญเชิญตะเกียงเก้าดวง สัญลักษณ์ของงานประเพณีถือศีลกินผักขึ้นสู่ยอดเสาโกเต้ง
ในส่วนของขั้นตอนแรกนะครับทุกศาลเจ้าจะเหมือนกันก็คือในการทำพิธียกเสาโกเต็งเสาโกเต็งนะครับทุกศาลเจ้าก็คือเหมือนเปรียบเสมือนว่า งานประเพณีถือศีลกินผักของเราเนี่ยได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับโดยที่ ในในระยะเวลาเก้าวันเก้าคืนเนี่ยเสาโกเต็งเนี่ยจะต้องมีในส่วนของการเติมน้ำมันแล้วก็มีการตัดแต่งในส่วนของตะเกียงตลอดทุกทุกค่ำคืนครับ ในส่วนของพิธีเสาโกเต็งนะครับก็จะมีในส่วนของ สองสองอย่างด้วยกันนะคือในส่วนแรกก็จะเป็นในส่วนของไม้ไผ่ไม้ไผ่ที่ทางศาลเจ้าจุ้ยตุ๋ยก็จะเป็นไม้ไผ่สีสุกนะฮะแล้วก็จะมีฝ่ายที่เขาจะไปดูแลรับผิดชอบอยู่นะครับแล้วก็ส่วนที่สองด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นต้นไม้ ในอดีตเนี่ยเขาจะใช้ไม้ตาลหรือไม้โหนดนะฮะไม้ตะโหนดเนี่ยเขาเขาเป็นในการลักษณะว่าปีต่อปีแต่พอมาในยุคหลังเนี่ย ในการบริหารจัดการตรงนี้เขาก็เลยไปทำเป็นไม้ตะเคียนทองขึ้นมานะฮะแล้วก็ในส่วนนี้ทางศาลเจ้าจุ้ยตุ๋ยเนี่ยก็ จะเปิดให้ติดทองเนี่ยตั้งแต่วันล้างศาลเจ้านะครับโดยเวลาขึ้นเสาโกเต็งเนี่ยเราจะมีการประกอบในส่วนของตัวไม้ไผ่และก็ตัวไม้ด้านล่างเนี่ยเข้าด้วยกันนะฮะโดยที่ เราเราจะเปิดให้ให้ให้ติดทองตั้งแต่วันล้างศาลเจ้าเนี่ยเพราะว่าคนที่เข้ามาเที่ยวเนี่ยบางคนเนี่ยอาจจะมาในช่วงก่อนเทศกาลหรือว่ามาหลังเทศกาลแต่สำหรับจุ้ยตุ๋ยก็จะเปิดได้ติดทองก่อนนะครับโดยที่เสาโกเต็งนะฮะเมื่อเราประกอบเสร็จเนี่ยเราก็จะยกขึ้นโดยโดยพระประธานองค์เตียนฮวนโซยในวันเขาเรียกว่าวันเป๊ะงอยสาจาบคือวันสุดท้ายของเดือนแปดจีนนะฮะประมาณช่วงห้าโมงเย็นเขาจะมีพิธีขึ้นเสาโกเต็ง นะครับเสาโกเต็งก็เหมือนเปรียบเสมือนเป็นสัญลักษณ์ถือศีลกินผักนะฮะเพราะว่าในอดีตเนี่ย เเชื่อได้ว่าในเรื่องของแสงสว่างเนี่ยไม่มีนะฮะไม่มีก็เลยให้ให้เป็นที่สัญลักษณ์เห็นแต่ไกลว่า จุดแห่งนี้เนี่ยเป็นสถานที่ประกอบพิธีอันศักดิ์สิทธิ์โดยที่ปลายเสาจะมีตะเกียงเก้าดวงนะฮะก็คือเป็นแสงสว่างที่ จ้านะฮะแล้วก็จะทำให้รู้ว่าณที่แห่งนี้เนี่ยคือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ประกอบพิธีถือศีลกินผักครับ
โดยตะเกียงน้ำมันทั้งเก้าดวงจะต้องติดไฟจนกว่างานประเพณีถือศีลกินผักจะสิ้นสุดลงในวันขึ้นสิบค่ำเดือนเก้าตามปฏิทินจีนในพิธีลงเสาเทวดาและกิ่วหองไทเตนั่นเอง และในวันนั้นประชาชนที่มีรูปเทพเจ้าบูชาตามบ้านเรือนหรือร้านค้าต่างๆก็จะบอกกล่าวอัญเชิญเทพเจ้าทั้งหลายมาร่วมพิธีกินผักที่ศาลเจ้าซึ่งเป็นมณฑลพิธีด้วย
ถึงวันงานเนี่ย ชาวบ้าน ตามภาษาในภาษาจีนที่เรียกคนที่มาร่วมประเพณีถือศีลกินผัก ว่าชาอิ่ว นะครับอ่าเรียกว่าชาอิ่วก็จะ อัญเชิญองค์พระที่ตัวเองบูชาอยู่เข้ามาที่อัม นะครับเพื่อมาร่วมประเพณีถือศีลกินผักในเก้าวันนะครับ
นอกจากนี้ตลอดเก้าวันของประเพณีกินผักจะมีพิธีกรรมต่างๆเกิดขึ้นมากมายเช่นพิธีอิ่วเก้งการแห่พระรอบเมือง พิธีการอาบน้ำมันพิธีการขึ้นบันไดมีด พิธีโก้ยโห้ยการลุยไฟและพิธีโก้ยหานการสะเดาะเคราะห์ในคืนวันสุดท้ายด้วย
สำหรับศาลเจ้าจุ้ยตุ๋ยนะครับก็มีในส่วนของพิธียกเสาโกเต็งในวันแรกนะครับหลังจากนั้นก็จะมีพิธี ปักหลักเขตปักหลักเขตก็คือการตึงในส่วนของเขตปริมณฑลโดยโดยจะมีองค์เทพเนี่ยจะไปกำหนดเส้นทางนะฮะว่าในพื้นที่ที่จัดงานเนี่ยเราจะมีพื้นที่ขนาดไหนนะครับแล้วก็ในภาคค่ำคืนของวันที่สาม งานประเพณีกินผักก็จะมีการพิธีอัญเชิญองค์หลำเต้าปักเต้าซึ่งเป็นเทพผู้ถือบัญชีเกิดและก็บัญชีตายนะครับหลังจากนั้นก็จะเข้าสู่พิธีลุยไฟโก้ยห้อยก็คือปีนี้เราก็จะไปลุยกันที่บริเวณ สนามกีฬาสะพานหินนะครับอยู่ข้าง สี่พัน ที่นั่งนะฮะตรงนั้นก็จะมีมีพิธีลุยไฟแล้วก็จะทำให้เปิดให้สาธุชนได้เข้าร่วมในพิธีด้วยความหมายในพิธีลุยไฟนิดนึงก็เป็นในเรื่องของการ สะเดาะเคราะห์ในเรื่องขององค์เทพที่เข้ามามารับเคราะห์ของของผู้ที่เข้าร่วมประเพณีกินผักนะฮะอันนี้ก็เป็นเป็นสิ่งที่เราทำเนียมปฏิบัติสืบต่อกันมานะครับหลังจากนั้นก็จะเป็นวันที่เจ็ดของงานก็จะมีพิธีอิวเก้ง ภาคเช้านะครับเวลา แปดนาฬิกาเก้านาทีนะครับก็จะมีขบวนเคลื่อนจากศาลเจ้าจุ้ยตุ๋ย เดินไปตามถนนสายต่างๆเพื่อเข้าสู่บริเวณปลายแหลมสะพานหินเพื่อประกอบพิธีเชี่ยวห้อยนะฮะแล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะนำไฟศักดิ์สิทธิ์เนี่ยกลับมาประดิษฐานที่ตัวศาลเจ้านะครับแล้วก็ในภาคค่ำคืนก็จะมีพิธีป้ายชิดแช้ในวันที่เจ็ดเหมือนกันนะครับก็คือป้ายพิธีป้ายชิดแช้ก็เหมือนกับว่าเป็นพิธีที่พวกเราเนี่ย เทิดบูชาดาวพระเคราะห์ตั้งเจ็ดวันที่แปดก็คือพิธีสะเดาะเคราะห์ก้อยหานอันนี้เป็นเป็นพิธีที่ทุกศาลเจ้าเกือบจะขาดไม่ได้เพราะว่าเป็นพิธีสำคัญที่เกิดขึ้นในช่วงงานประเพณีถือศีลกินผักครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ภาค กลางในในวันที่เก้าวันสุดท้ายเราก็จะมีพิธีส่งพระนะครับเราจะมาดูกันว่าตามถนนสายต่างๆเนี่ยจะมีประทัดเป็นล้านล้านนัดเลยนะฮะในการจุดส่งท้ายองค์บารมีกิ้วอ๋องของเราครับ